สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย PBS ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ในการที่นายเบนิกโน เอส อากิโนที่ 3 อดีตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ถึงแก่อสัญกรรมในวันที่ 24 มิถุนายน 2564 ดังนี้ พณท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์กรุงมะนิลา ข้าพเจ้ารู้สึกเศร้าสลดใจที่ได้ทราบข่าวถึงการอสัญกรรมของนายเบนิกโน เอส อากิโนที่ 3 อดีตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ ผู้นำผู้อุทิศตนต่อหน้าที่และความรับผิดชอบตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งเพื่อประเทศและประชาชนชาวฟิลิปปินส์ในนามของประชาชนชาวไทย ข้าพเจ้าขอแสดงความเสียใจด้วยใจจริงมาอย่างท่านและประชาชนชาวฟิลิปปินส์สำหรับการสูญเสียอันนำมาซึ่งความโศกเศร้าอย่างที่สุดครั้งนี้ พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว องคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระธรรมวิสุทธาจารย์ พระธรรมวชิรญาณและพระเทพวชิรมุนี ณ วัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนคร เวลา 13:55 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีไปยังวัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนครเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระธรรมวิสุทธาจารย์ พระธรรมวชิรญาณ และพระเทพวชิรมุนีณวัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนคร ในการนี้องคมนตรีจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธชินสีห์พระประธานอุโบสถแล้วจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพระเทพปริยัติวิมลเป็นพระราชาคณะชั้นธรรม พระธรรมวิสุทธาจารย์ ปริยัติวิธานโกศลวิมลธรรมประยุทธ์วิสุทธศาสนกิจจาธรยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสี และพระธรรมวิสุทธาจารย์เป็นพระราชาคณะชั้นธรรม พระธรรมวชิรญาณปฏิภาณธรรมสาธกวิปัสสนาวิธานดิลกตรีปิฎกวราลงกรณ์ยติคณิสรบวรสังฆารามขามวาสี กับพระราชพุทธิมุนีเป็นพระราชาคณะชั้นเทพ พระเทพวชิรมุนีศรีศาสนกิจธรรมรงค์วิสุทธิวงศบัณฑิตยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ราชเลขานุการในพระองค์เปิดร้าน Golden Place สาขากรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภที่ 1 มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์เปิดร้าน Golden Place สาขากรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภที่ 1 มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์เป็นสาขาลำดับที่ 20 ตั้งอยู่ภายในสถานีบริการน้ำมันปตท.ริมถนนวิภาวดีรังสิตขาออก ก่อสร้างด้วยรูปแบบอันเป็นอัตลักษณ์ของร้าน Golden Place คืออาคารที่มีทางเข้ารูปทรงหน้าจั่ว ตกแต่งภายในร้านด้วยความเรียบง่าย เน้นมุมผักและผลไม้ที่ได้รับความนิยมจากผู้บริโภค รวมถึงสินค้าเพื่อสุขภาพ สำหรับสาขานี้มีมุม Golden Kitchen ตั้งขึ้นเป็นแห่งที่ 4 เพื่อเป็นมุมอาหารพร้อมรับประทาน และอาหารตามสั่งเมนูเพื่อสุขภาพ ควบคุมกระบวนการผลิตโดยนักโภชนาการของร้าน Golden Place มุม Golden Coffee ตั้งขึ้นเป็นแห่งที่ 10 ใช้เมล็ดกาแฟอาราบิก้าจากโครงการหลวงแม่สลองจังหวัดเชียงราย ให้รสชาติกลมกล่อมมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ของ Golden Coffee ตลอดจนยังคงจำหน่ายสินค้าการเกษตรจากกลุ่มเกษตรกร สินค้าแปรรูปและสินค้าโอท็อปจากชุมชน รวมถึงสินค้าจากโครงการส่วนพระองค์ โครงการหลวง โครงการในพระราชดำริ และขนมไทยจากโครงการพระราชทานขนมไทย 904 ปัจจุบันยังเพิ่มช่องทางจำหน่ายสินค้าด้วย LINE Official ที่ @GoldenPlace ร้าน Golden Place ภายใต้บริษัทสุวรรณชาติจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์ก่อตั้งขึ้นตามพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อสร้างต้นแบบร้านค้าปลีกของคนไทย และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาร้าน Golden Place ให้ทำหน้าที่เสมือนตู้เย็นของประชาชน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานอุปกรณ์การแพทย์แก่โรงพยาบาลต่างๆ ที่ห้องประชุมนนทลีโรงพยาบาลพังงาจังหวัดพังงา นายจำเริญทิพยพงษ์ธาดาผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา พร้อมด้วยแพทย์หญิงทิพรัตน์ต้นสกุลประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพังงา แพทย์และพยาบาลรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานแก่โรงพยาบาลพังงากระทรวงสาธารณสุข ประกอบด้วยชุดอุปกรณ์ปกป้องทางเดินหายใจแบบอากาศบริสุทธิ์หรือชุด PAPR จำนวน 6 ชุด เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ได้ใช้ปฏิบัติหน้าที่ดูแลผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ที่ต้องได้รับการผ่าตัดทำการหัตถการพิเศษและการคลอดให้มีความปลอดภัยและลดการเสี่ยงติดเชื้อ ที่อาคารผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลปัตตานีจังหวัดปัตตานีนายแพทย์อรุณประเสริฐสุขรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลปัตตานีพร้อมด้วยบุคลากรทางการแพทย์รับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานจำนวน 8 เครื่องสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานงบประมาณจากกองทุนใช้พัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆจัดซื้อเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์สำคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วยภาวะหายใจล้มเหลวหรือมีภาวะพร่องออกซิเจนและเพื่อเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของผู้ป่วยได้มากยิ่งขึ้น มูลนิธิชัยพัฒนาส่งมอบถุงพลังใจพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแก่บุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลสนามสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ที่ห้องเทเวศชั้นหนึ่งสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีนายเตพล ถิตยารักษ์รองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นผู้แทนส่งมอบถุงพลังใจพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมภาพวาดฝีพระหัตถ์และข้อความให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ในนามมูลนิธิชัยพัฒนาและกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 ความว่าชัยพัฒนาสนับสนุนผู้ดูแลรักษาผู้ป่วยขอบคุณครับขอบคุณค่ะแก่บุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลสนามสังกัดกระทรวงสาธารณสุขจำนวน 615 ถุง อาทิโรงพยาบาลบุษราคัมโรงพยาบาลนิมิบุตรสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีโรงพยาบาลวัฒนาแฟคทอรี่สมุทรสาครและโรงพยาบาลสนามท่าจีนสมุทรสาครโดยมีนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้แทนรับมอบ ถุงพลังใจนี้มูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์และคณะนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่ 8 และ 9 ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผ่านกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆเพื่อพระราชทานแก่บุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลสนามสังกัดกระทรวงสาธารณสุข สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาจัดทำอาหารกล่องเพื่อมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์สืบสานพระราชปณิธานในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการทำความดี ที่โรงครัวอาคาร 611 สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ได้จัดทำอาหารกล่องเมนูแกงส้มมะละกอปลาสลิดทอด หมูทอด เพื่อมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ โดยมีบุคลากรภายในสถาบัน สมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์รวมถึงคณะบุคคล เครือข่ายสถานประกอบการและหน่วยงานต่างๆ ร่วมกันสมทบทุนโดยวันนี้จิตอาสาสถาบันได้นำอาหารกล่องและน้ำดื่มไปมอบให้ที่ศูนย์บริการฉีดวัคซีน มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรจำนวน 200 กล่อง และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีจำนวน 200 กล่อง จังหวัดปทุมธานีจัดโครงการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ด้วยวัคซีนซิโนฟาร์ม สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงห่วงใยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดโรคระบบติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 โปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดหาวัคซีนเพื่อสนับสนุนการทำงานของภาครัฐในช่วงที่ประเทศยังมีวัคซีนไม่เพียงพอ ซึ่งได้จัดหาวัคซีนตัวเลือกจากบริษัทซิโนฟาร์มเพื่อนำมากระจายฉีดให้แก่ประชาชนที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตในวันนี้จังหวัดปทุมธานีจัดพิธีเปิดโครงการและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ด้วยวัคซีนซิโนฟาร์มซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีได้รับการจัดสรรจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และนำมาให้บริการฉีดวัคซีนให้แก่บุคลากรทางการศึกษาและผู้เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 4 กรกฎาคม 2564 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 1 ถึง 6 กรกฎาคม 2564 จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้